สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาอัปเดตข่าวยามบ่ายกันหน่อยนะ มาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวของบอลไทยกันบ้างนะครับผม <laughs> นะครับท่านผู้ชมก็มา พูดถึง สองแฝดนะครับสองแฝด ทีมชาติไทยของเรานะที่ตาวีกับที่ตาทรนะครับผมก็ บุกไปเยือนไม่ใช่บุกไปแข่งนะหมายถึงว่าบุกเยี่ยมนะครับอะคาเดมี่วัยเด็กนะสมัยวัยเด็กของที่ตาวีที่ตาทรที่เคย ไปฝึกที่นี่นะครับผมที่อะคาเดมี่แห่งนี้นั่นเองนะครับผมก็ไม่เคยลืมนะครับไม่เคยลืม สำนักฝึกของตัวเองตั้งแต่สมัยวัยเด็กเนาะก็สองพี่น้องฝาแฝดอักษรศรีเยี่ยมเยือนอะคาเดมี่วัยเด็กนะที่เปรียบเสมือนจุดเริ่มต้น สำคัญนะครับก่อนไต่เต้าสู่ความสำเร็จในการค้าแข่ง ในลีกอาชีพนะและทีมชาติไทยนั่นเองนะครับผมที่ตาวีและที่ตาทรอักษรศรีสองนักเตะพี่น้องจากโปลิสเทโรใช้เวลาว่าง ในช่วงที่พักเบรกนะครับผมการแข่งขันเดินทางมาเยี่ยมสถาบันสอนฟุตบอลอินเตอร์ไทยแลนด์นะครับซึ่งเป็นอะคาเดมี่ที่เคยบ่มเพาะฝีเท้าในวัยเด็กท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่นสองพี่น้องฝาแฝดอักษรศรีเริ่มต้นฝึก ฝีเท้ากับสถาบันฟุตบอลอินเตอร์ไทยแลนด์นะครับผมในวัย 13 ปีตั้งแต่วัย 13 ปีก่อนจะไต่เต้าสู่เส้นทางลูกหนังอาชีพกับ BC Tero BCFC นะครับแล้วก็โดม FC และต่อมาก็เป็นโปลิสเทโร FC นั่นเองนะครับก่อนจะสร้างชื่อโด่งดังและประสบความสำเร็จ หลังเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีชุดสร้างประวัติศาสตร์ชิงแชมป์เอเชียที่สามารถเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายในหนแรกเป็นหนแรกได้นั่นเองนะครับทั้งนี้เหตุผลหนึ่งที่ทิตาวีกับทิตาทรนะครับอักษรศรีตัดสินใจเข้าฝึก เพราะต้องการฝึกฝีเท้าให้เก่งขึ้นเพื่อต้องการเบียดตำแหน่งตัวจริง ในทีมโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะครับผมซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญก่อนจะประสบความสำเร็จในวันนี้นั่นเองนะ โดยในครั้งนี้นะครับผมก็นอกจากจะมีการมาเยี่ยมถิ่นนะครับผมก็ได้มาได้ ถิ่นเก่าแล้วก็มาได้กราบไหว้อาจารย์สมบัติลีกำเนิดนะครับผมคุณครูผู้ฝึกสอนที่เคารพแล้วนะครับยังได้ร่วมสร้างแรงบันดาลใจนะฮะให้กับเยาวชนในอะคาเดมี่พร้อมแจกลายเซ็นอย่างใกล้ชิดอีกด้วยนั่นเองนะครับผม ก็อันนี้ทางเพจ Facebook ของอาจารย์นะครับอาจารย์สมบัติลีกำเนิด ไทยนะครับผมก็เป็นอาจารย์ของหรือว่าปรมาจารย์ของทั้งสองพี่น้อง แฝดทีมชาติไทยของเรานั่นเองนะครับผม นะครับอันนี้มาเหมือนได้มาหวนความหลังด้วยอะไรประมาณนั้นเนาะโอเคครับสวัสดีครับ